ไม่รู้เนี่ย สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้ทำเมนู หัวหมูนะคะเอามายำวันนี้ นะไม่ได้หัวหมูมาซีกเดียววันนี้ไม่ถึงหัว แล้วก็เอาจะมายำก่อนอื่นได้พอหัวหมูบ้านมาถึงปุ๊บนะเราต้อง ติดแก๊สก็ได้ไม่ต้องถ่านเผา เผามันก่อนเผาลนลนลนขนมันนะนะแล้วก็ขูดให้สะอาด แล้วก็ที่ล้างให้สะอาดแล้วต้มน้ำ ต้มน้ำให้เดือดลงไปลงไปลวกกับน้ำร้อนต้มให้มันพอพอสุกนิดๆเนี่ย เราต้มเอาไว้ก่อน ต้มด้วยน้ำร้อนเดือดๆต้มเอาไว้พักหนึ่งประมาณสักสิบห้านาทีได้ที่พี่ก็เอาขึ้นมาเก็บเอาไว้ แต่วันนี้พอเราจะทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนุ่มถามหน่อยหัวหมูนี่มันคือส่วนไหนส่วนหน้ากากหมูใช่ไหม
ส่วนเครื่องนั้นเนี่ยเครื่องหัวนะฮะบัน
ก็คือมันมันจะมีแต่ มันจะมีแต่หน้าหมูหูหมูอ่าหน้าหมู
แต่มีแต่หน้าหมู เนี่ยโครงหน้ามันข้างหน้าเนี่ย
อ่า
แล้วก็กระดูกมันที่โครงแล้วก็เอาไปแยกส่วนหนึ่ง
ไหนทำหน้าหมูให้ดูหน่อย
ไว้ เนี่ยเป็นหน้าหมูเนี่ยเป็นหน้า
ทำไปด้วย
อูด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 หน้าหมู เสร็จแล้วเราก็ส่วนสำคัญของมันที่อร่อยอร่อยก็ปากหมูหูหมูเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ที่มันสำคัญที่มันอร่อยเนี่ยที่ไปตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะแล้วก็เอาไปถึง ลวกน้ำร้อนต้มน้ำร้อนไว้สิบห้านาทีวันนั้นนะแล้วก็เก็บ
ต้องล้างเกลือไหม
ที่เพชรก็เอามาตอนที่ว่าเผาพอเผามันเตาแก๊สเสร็จแล้วที่ขูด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 เอานะพอตัดให้เป็นชิ้นเอาน้ำเกลือเอาเกลือใส่เข้าไปแล้วก็ย้ำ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 ล้าง ล้างให้มันสะอาด
ให้คาวออกนะ
ให้คาวมันออกเอาเกลือลงไปอะไรทุกอย่างต้องล้างเกลือ
ไอ้ที่เป็นซอกๆก็พยายาม
เออขยำขยำที่ซอกที่หูที่อะไรที่เป็นรูเป็นเลี้ยวนะตัดทิ้งซะเนี่ยเอาตัดทิ้งให้หมด
ตัดทิ้ง ถ้าไม่ตัดก็ต้องควักออกมาให้หมด
ควักออกมาแล้วก็ตัดออกไปทิ้งไปเลยก็ได้เอาเกลือใส่ตั้งแต่มันยังดิบๆอยู่ขยำขยำขยำเสร็จที่ตั้งน้ำให้เดือดลงไปลวกน้ำร้อนลวกต้มไปมาสิบห้านาทีเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้วก็ให้เย็นเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้วันนี้เราจะ ทำแล้วเราจะทำเราต้องต้มน้ำให้เดือดแล้วไปต้มอีกทีต้มสักสิบห้านาทีก่อน แต่มันก็การหัวหมูเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่เหนียวนะคะเพราะหมูมันอ่อนๆทั้งนั้นแหละ หมูไม่ใช่แก่เดี๋ยวนี้ก็เอามาขายเลี้ยงอยู่ไม่กี่เดือนเอง ไม่เหนียวเหมือนเหมือนสมัยก่อนนะเหนียวอย่างแรงต้มไม่สุกหัวหมูสมัยโบราณเนี่ยวิธีทำก็เป็นน้ำยำมัน นี่เคี่ยวน้ำตาลแล้วนะคะวันนี้เคี่ยวน้ำตาลดอกมะพร้าวเนี่ย จะเอาน้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะ
ทำเป็นน้ำเชื่อมนะ
ทำเป็นน้ำเชื่อมเคี่ยวไว้แล้วก็นี่ดีปีพริกพริกสดเอาบุบบุบบุบนิดๆนะอย่าไปหั่นหั่นอย่างนี้กินไม่อร่อยต้องใช้บุบบุบอย่างเงี้ยนะแล้วก็แตงกวาสักนิดนะยำสูตรโบราณโบราณที่ใส่แตงกวานิดนึงแล้วก็หอมใหญ่ แล้วมี มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมผักชีผักชีแล้วก็ไอ้นี่ขาดไม่ได้นะที่ที่ยำหัวหมูมันจะอร่อยด้วยเนี่ย อะไรรู้ไหมผักขึ้นช่ายโอเคเอาไปทีนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ไว้นี่ก่อนนะเครื่องปรุงเราเอาแต่นี่ไปต้มลง น้ำร้อนอีกทีไปลวกน้ำร้อนอีกทีนะคะตามมาครัวร้อน
ไปเดี๋ยวเราให้มายับนะเดี๋ยวเราไปเราไปต้มที่ครัวร้อนก่อน
เออเดี๋ยวเรามายำให้ดูลงไป อีหลกทำกระเด็นจริง นี่ก็สุกแล้วแต่ว่าให้มันนิดก่อนแต่แต่อย่าให้เปื่อยมากเกินไปนะเวลายำนะมันจะไม่อร่อยต้องให้มันรับกับฟันกึบกึบกึบเวลาเคี้ยวมันจะอร่อย เวลาหัวหมูยำนี่ ตามมาเดี๋ยวไปยำอะไรไปบ้าน เสร็จแล้วมันจะเริ่มหั่นแล้วนะคะ
อันนี้ส่วนไหน
ไอ้นี้ส่วนที่ไอ้ ใกล้ๆปากอ่ะ ขึ้นมานิดนึง ใกล้ๆแก้มนี่เป็นปากมัน นี่ส่วนแก้มมันละ
บางเกินก็ไม่อร่อย
อืมรับกับปันดีจัง
นั่นแหละเออ นั่นแหละ ระวังนิ้ว กลัวกลัวเลือดกลัวเลือดมาเลอะหมูแม่ไม่ใช่อะไร
เออเห็นรุ่นนี้แล้ว
<laughs> รุ่นนี้แล้วพลาดไปเยอะแล้ว ทำน้ำยำนะครับ
ทำน้ำยำอันนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่น้ำปลา น้ำตาลนี้จี้เพ็กเอาน้ำตาลดอกมะพร้าวมาเคี่ยวนะวันนี้ เอาหนึ่งทัพพีก่อน ไม่พอหัวหมูเยอะ
หืม
หัวหมูเยอะสอง สองทัพพี นะ แล้วก็ที่เอาน้ำปลา เดี๋ยวเพิ่งใส่เยอะๆก่อนใส่น้อยๆก่อน
เปรี้ยวหวานเค็มก่อนนะ
อืม
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมสองน้ำปลาหนึ่ง
น้ำปลาหนึ่งไปก่อน พริก นะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เอาประมาณสักหนึ่งช้อนก่อนดีกว่า แล้วก็ ผงชูรสหน่อยนึง นะ ไม่เยอะ ทีนี้บีบมะนาว
มะนาวนี่น่าจะเท่ากับน้ำปลานะสัดส่วน
อืม
มะนาวหนึ่งน้ำปลาหนึ่ง กะกะเอานะ
มะนาวกะเอาเนี่ยเอามาสามลูกก่อน เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวเติมได้ตรงนี้
น้ำดีนะมะนาวเนี้ย
เอาหมดเลยหัวหมูเยอะ
น้ำปลาอีกหนึ่งครับนะครับ
หอมใหญ่ ยังน้อยไป ไก่หอมพม่านะวันนี้อร่อย อันหน้าเว้นเลย อันแบบนี้กินอร่อยกว่า กินเป็นก้อนๆนี้ ต้นหอมสักนิด ต้นหอมมันไม่ต้องเยอะ หมูใส่ หูครึ่งหัวเออซีกหนึ่งได้ตั้งเยอะตั้งแยะ กินไม่หมดนะยำทีละครึ่งไป อืม แซ่บเลยอ่ะ ใส่แตง แตงครึ่งเดียวป่ะ แตงหั่นได้สองลูกแต่เอาแค่ลูกเดียวป่ะ กันเลี่ยน กินแล้วมันกิดจัดดิ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จะทำการชิมแล้ว หัวหมู หัวหมู น่ากินอย่างแรงเลย เนี่ยอย่างนี้กรุบกรุบดิ อืม หูนี่เป็นอย่างอร่อยเนี่ย หู ของที่เรายำอย่างนี้นะคะ เราต้องให้ออกเปรี้ยวแหลมนิดๆนะ เปรี้ยวความเปรี้ยวให้แหลมๆนิด แล้วก็หวานตาม เค็มไม่ต้องพูดถึงเลย แล้วมันจะอร่อย ไอ้คลิปนี้นะ ยำหัวหมูเนี่ยเคล็ดลับ ไอ้ผักขึ้นช่ายอย่าให้ขาดนะ ขาดไม่ได้ แต่ใส่แตงกวานี่ก็ชวนกิน ทำให้อร่อยขึ้น สูตรสมัยโบราณแม่ที่พี่อยากแกยำแล้วก็จะต้องใส่แตงกวาเพราะเรากินมันจะอร่อย มันจะชวนกินทำให้ กินหัวหมูแล้วมันจะไม่เลี่ยนไง นะ สูตรนี้ทำตามได้เด็กๆ ชอบไปอย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จี้เพ็กด้วยนะคะ แล้วจี้เพ็กขอเนี่ยฝากให้ช่วยอุดหนุนสินค้าของโกหนุ่มด้วยนะคะ
สินค้านะครับ สินค้าก็มีแกงคั่วพริกสด แกงส้ม แกงกะทิ แกงเขียวหวาน ผัดเผ็ด มัสมั่นแกงไตปลา มีหมดเลยนะครับ มีกะปิอย่างดีก็มีนะครับ กุ้งด้านหลังก็เป็นกุ้งแห้งอย่างดีเกรด เอ นะครับ แล้วก็มีน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม
กุ้งแห้งสวยมากแถวนี้กุ้งแห้ง
ครับ แล้วก็มีเอ่อ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสง มีสัว มีหุ้น มีฮกเกี้ยน ปลาชิงช้างกรอบนะครับ
อืม
ของจี้เพ็กก็มีเคยเจี้ยนน้ำชุบคั่วไตปลาแห้งเหมือนเดิมนะครับ
อ่าสั่งได้นะคะ
หมูฮ้องก็สั่งทำได้นะ ถ้าใครอยากกิน
อ่าจี้เพ็กก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ และขอบคุณลูกค้าของคุณหนุ่มด้วยนะคะ ที่อุดหนุนช่วยอุดหนุนสินค้าของคุณหนุ่ม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ